สวัสดีครับ คลิปนี้ a two p tv ขอแนะนำการสมัคร ANPbillionnair นะครับ จุดเริ่มต้นเลยนะครับ ถ้าเราได้รับลิงก์มาแล้วเราก็ต้องคัดลอกนะครับ แตะเข้าไปครับ คัดลอก คัดลอกเรียบร้อยนะครับ ติดนิ้วมือแล้วพับหน้าจอครับ จะดีที่สุดแล้วก็ไปที่โครมนะครับ เพื่อความเสถียรนะครับ ความเสถียรนะเจอแล้วถึงโครมครับ ไปที่โครมเลยครับ กดเข้าไป ไปให้ได้นะครับ แล้วก็แตะ แตะครับ แตะมันจะมีอย่างอื่นก็ช่างเขานะครับ แต่ของเราต้องแตะครับ แตะแล้วก็วางครับ วางแล้วครับ รอสักครู่นะลบมันทิ้งไปนะครับ แตะแล้วก็วางใหม่ นี่มาแล้วครับ แตะให้ได้อย่างนี้ครับเนี่ยถ้ามีอย่างอื่นมารบกวน ให้มันเกิดขึ้นของ เอช ที ที พี นะครับ slash นะให้ขึ้นของ anpbillionaire dot com นะครับ กดไปเลยครับ กดไปเลยนะครับอ่ากดไปแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่นะงานของเรานะ เราก็จะค่อยๆทำกันไปนะ กดไปแล้วก็จะมาพบกับพบกับ Welcome to นะครับ application นะ ANPbillionnair แล้วก็มี login นะครับนะมีส่วนบนบ้างก็ไม่เป็นไรให้เราเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ เลื่อนขึ้น เลื่อนไปจนถึงหน้านี้ครับนะเลื่อนขึ้นไปจะมีเหรียญ เอ เอ็น พี ของเราขึ้นมา แล้วก็มีผู้แนะนำนะครับ position ตำแหน่งข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้เรารู้ไว้ แต่ว่าที่เราจะต้องทำคือนี่เราต้องมาใส่ username นะครับ username นี้เป็นชื่อเล่นนะครับ ยกตัวอย่างชื่ออมรศูนย์หนึ่งนะครับ เราให้เขียนเป็นตัวเล็กนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเขียนเป็นตัวเล็กนะครับ สักหกตัวอักษรถึงแปดตัวแค่นี้เอง เป็นตัวเล็กนะครับ อันที่สองอีเมลครับ อีเมล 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 ใส่ให้ถูกต้อง เลือกอีเมลที่เราคิดว่าใช้งานได้นะครับ มาหนึ่งอีเมลนะหลังจากนี้ก็มีประเทศไทยซึ่งคลิกไว้แล้วนะครับ คลิกไว้แล้ว ถ้าเกิดยังไม่ได้คลิกนะครับ ให้ไปดูตรงด้านขวามือนะครับเนี่ยขวามือ ขวามือนะครับ ถ้าเราไม่ใช่คนไทยก็มาคลิกตรงขวามือ มันจะมีสามเหลี่ยมให้เราจิ้ม แล้วก็เลือกประเทศนะครับ ก็เป็นการ เสร็จตรงนี้ทำต่อไปนะครับ ทำต่อไปตรงไหนครับนะครับ จากประเทศไทยนะนะตรงนี้เรียบร้อยไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ประเทศไทยเรียบร้อย ก็มาถึงนี่ครับ mobile โทรศัพท์มือถือประเทศไทยบวกหกหกเพราะฉะนั้นการที่เราใส่เบอร์เนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องมีศูนย์นะครับ ขอย้ำตัดศูนย์ออกแล้วกรอกลงไป นะครับ ตัวถัดไปคือ password นะครับ password มาดูหน้านี้นะครับ เอาละ นะเรามาทำ password กัน นะ password สองบรรทัดนะครับสองบรรทัด แค่นี้เอง นะเป็นงาน เราเรียกว่าหน้าที่หนึ่ง นะครับ หน้าที่หนึ่งเลื่อนขึ้นเลื่อนลงทำมาจนถึงนี่ password สองบรรทัด ทำแปดตัวครับแปดตัวอักษรใช้ภาษาอังกฤษสักสี่ตัวแล้วก็ตามด้วยตัวเลขรวมกันแล้วแปดตัว ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับตัวเล็กนะแล้วก็ตามด้วยตัวเลขรวมกันแปดตัว เหมือนกันทั้งสองบรรทัดเหมือนกันทั้งสองบรรทัดนะครับ นะไม่ต้องมาก ถ้าถ้ามากไปก็จะเหนื่อยนะครับเอาที่คล่องและจำได้ อย่าลืมนะครับเป็นตัวเล็กเท่านั้น ตัวเล็ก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 และตัวเลขเล็ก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 และตัวเลขให้เหมือนกัน นะครับจุดสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับสุดท้ายของหน้านี้ก็คือ เราจะนะเราจะนะครับ จะมาทำอะไรครับนี่นะหลังจาก ใส่ password สองตัวนะครับใส่ข้อมูลมาครบถ้วนเราก็ create account นะเนี่ยหน้าแรกจบแล้ว จบหน้าแรกนะครับหน้าที่หนึ่ง นะครับเป็นการสิ้นสุด หน้าแรกก็จะไปสู่หน้าที่สองแค่นี้เองนะครับมาแล้วครับ user data หรือข้อมูลผู้ใช้งานเขาให้กรอกข้อมูลผู้ใช้งานของเราก็คือตัวเรานั่นเองเนี่ยกรอกตรงไหนครับเนี่ย username username ก็คือ นะอ่าเป็นตัวแรกก็คือ นะ first นะ first ที่เขียนว่า first first name ก็คือชื่อจริงนะครับ last name ก็คือ นามสกุลไหลไปแค่นี้เองนะครับสองบรรทัดนะครับ ชื่อจริงใช้ตัวเล็กนะครับชื่อจริง นะ ข้อสำคัญเลย ข้อสำคัญเลยขอเน้น ใช้ตัวเล็กเท่านั้นเล็ก นะครับชื่อจริงเล็กทั้งหมด นามสกุลจริงเล็กทั้งหมดนะครับสำหรับงานนี้โอเค แล้วก็เลื่อนขึ้นครับเลื่อนขึ้น เลื่อนนะมันอยู่ในหน้าเดียวกันนะครับ ทำต่อครับ ทำต่อ นะครับ first name ชื่อจริงนามสกุลจริงได้แล้วต่อไป address ตรงนี้สามารถเขียนเป็นภาษาไทยได้ครับ มีบ้านเลขที่สามทับ อะไรก็ว่าไปนะหรือ สี่สิบห้าทับหก มีบ้านเลขที่ ตำบลก็ไม่ต้องเขียนตำบลแล้วครับนะ อำเภอก็เขียนอำเภอไปเลยนะครับ อย่างง่ายนะครับ เขียนไปเลยครับชื่อมัน ชื่อตำบลอะไรก็เขียนไปอำเภออะไรก็เขียนไปจังหวัดมาไว้ทางนี้ครับจังหวัด state หรือบางคนไปแปลนะแล้วมาใส่โสดอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยถูกนะครับขอย้ำนะครับ ให้เป็นจังหวัดนะครับ state แปลว่ารัฐเป็นรัฐของต่างประเทศเขา นะเพราะฉะนั้นรัฐในประเทศไทยก็คือจังหวัดนะครับ ใส่ไปครับจังหวัด ก็จะตรงกับ city ข้างล่างนะครับจังหวัดแล้วก็มา zip code นะครับ zip code โอเค zip code แปลว่าอะไรครับ zip code แปลว่ารหัสไปรษณีย์นะครับรหัสไปรษณีย์ นะครับเช่น เนี่ยครับเนี่ยรหัสไปรษณีย์เราก็ใส่ไป นะหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะครับสามห้าเจ็ดแปดนะครับได้แล้วรหัสไปรษณีย์นะครับนะข้อถัดไปนะครับเรากำลังจะสิ้นสุดหน้าที่สองเองนะครับใส่ zip code นะครับรหัสไปรษณีย์เรียบร้อยอันนี้ city ก็ใส่เมืองครับเมืองซึ่งมันจะคล้ายๆกับนี่ครับ state ก็เมืองนะ city ก็เมืองนะครับใส่เมืองก็คือจังหวัดนะครับกรุงเทพก็ใส่กรุงเทพสุรินทร์ก็ใส่สุรินทร์สองบรรทัด นะบุรีรัมย์ก็ใส่บุรีรัมย์สองบรรทัดแค่นี้นะครับ หลังจากนี้เราก็มา submit เลยครับ submit สุดท้ายครับ submit โอเค นะครับเราก็จะได้แล้วนะเนี่ย submit submit หรือส่ง send ตรงนี้ไปเลยนะครับนะเป็นการ สิ้นสุดข้อมูลสองหน้านะนะ เสร็จมานี่เลยครับเนี่ยจำไว้ถ้ามาถึงหน้านี้เป็นการสมัครสำเร็จแล้ว นะเพียงแค่สองหน้ากระดาษใหญ่ เราก็สมัครสำเร็จนะครับ สมัครสำเร็จแล้วมันก็จะมาเจอสามขีดนะครับมีรูปคนอยู่ทางขวามือมี notice นะเป็นภาษาอังกฤษเยอะแยะภาษาอังกฤษเยอะแยะ นะถ้าถึงหน้านี้แล้วเป็นอันว่าเราสมัครเสร็จ เมื่อสมัครเสร็จแล้วเราให้กดสามขีดเลยครับเนี่ยสามขีด นะครับกดไปครับ เอานิ้วชี้ไปแตะที่สามขีดครับ มันก็จะเกิดหน้านี้ขึ้น นะครับ เป็น นะเหรียญ ANP เงาเหลืองๆ มี balance นะครับเข้าสู่ นะครับนะนี่มีมีตัวเลขนะตอนนี้ก็เป็นศูนย์ศูนย์นะครับเนี่ยมีข้อมูล แล้วให้มากดนี่นะครับ my tree เลย my tree นะครับ จากด้านบน นะครับ ก็มาพุ่งมาที่ my tree กดไปครับ นะกดไปเลยนะ my tree เนี่ย my tree ต้นไม้ของฉันบรรทัดที่เท่าไหร่ นะถ้าคนอ่านไม่ออกก็คือเป็นภาษาไทยก็คือต้นไม้ของฉัน หรือจิ้มไปบรรทัดที่ห้าจากข้างบน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับบรรทัดที่ห้าไม้ที่ต้นไม้หรือว่า my tree ครับเลื่อนไปครับ เลื่อนไปแล้วนะครับ my tree มันก็มาเนี่ยมันจะมีลิงก์นะครับเนี่ย referral link อ่าลิงก์แนะนำลิงก์แนะนำมีลิงก์ข้างซ้าย left ซ้าย right ขวา ข้างบนเนี่ยคือ left ด้านซ้าย ด้านล่างเป็น right ด้านขวานะครับ ภาษาไทยคือข้างขวาอยู่ข้างล่าง ข้างบน นะด้านซ้าย เพราะฉะนั้นให้กด กด copy นะครับ กด copy นะครับเนี่ยกด copy ตรงนี้ หรือจะ copy ทั้งหมดเนี่ย copy ทั้งหมดนะกดให้มันมีคำว่าคัดลอก นะครับนะส่วนข้างล่างก็เหมือนกัน เดี๋ยวก็มาทำตามทำทีละครั้งนะครับ เอา copy ด้านซ้ายก่อนนะเราก็จะได้รูปด้านล่างนะครับเอามาดู นะครับอืมนะจะได้มาอย่างนี้อ่ะลองดูนะครับดูรายละเอียดนะคัดลอกมาแล้วนะครับ คัดลอกลิงก์มาวางเห็นไหมอืมเนี่ยข้างซ้ายนะข้างซ้ายนะมาเราจะได้ลิงก์มาเนี่ยลิงก์แรก นะลิงก์ซ้ายนะครับลิงก์ซ้ายเนี่ยมี left ภาษาอังกฤษอ่านว่า left L E F T นะครับเนี่ยอมรสิบ อมรศูนย์หนึ่งนะเนี่ยมานะครับเป็นตัวเล็กทั้งหมดนะครับ แล้วก็มี left อยู่ นะได้ลิงก์มาแล้ว ถ้าไปทำตัวที่สองเราก็จะได้ข้างขวา right นะ R I T H ได้ right <laughs> โอเคนะครับ แล้วเราก็นะสามารถที่จะมาดูองค์กรของเรา นะตอนแรกๆมันก็จะเป็นสีดำถ้ามีคนสมัครแล้วมันก็จะเป็น สีฟ้านะครับ สีฟ้า ถ้าสีเขียวเนี่ยก็คือ จ่ายเงินแล้วเข้า Invest แล้วนะครับ คลิปนี้ การสมัคร ANPbillionnair นะครับ ก็เป็นการสิ้นสุดต้องกราบขอบคุณและสวัสดีโปรดกดติดตามช่อง a ทู พี ไว้ เราจะได้มีสิ่งดีๆ มานำเสนอต่อนะครับ สวัสดีครับ